ค่ะสวัสดีนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Stick Monster Meta ก็อย่างที่ตามชื่อปกคลิปเลย ความลับบอสลับในเกมนี้ เดี๋ยวพาไปดูตัวแรกเลยแล้วกันนะ เนี่ย ตัวนี้เอลิโก้หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ปะ ใช่ ตามจริงมัน ด้านบนนี้มีเฮลเบเกอร์แล้วก็โชชาชี โชชาชีไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือสะกดผิด ใช้ 15 reset แต่ว่าเฮลเบเกอร์ต้องใช้ 20 เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจทำ obby ในการปีนขึ้นไปก็นี่นะ ขึ้นมาครับโปตรงนี้แล้วก็กระโดด อ้าว กดกระโดดไม่ได้ ปุ่ม rebirth เป็นบัง โอเค ตัวต่อไป lag นิดหน่อยนะท่านผู้ชม ต่อไป เป็นลาร์ดบรีแซนนะ ตัวนี้มี 3 phase ถ้าเกิดคุณเข้า phase ที่ 1 กับ phase ที่ 2 phase ที่ 3 ก็แค่ต้องรอนะ มันไม่โจมตีเราหรอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเรดิโอ คุณเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันถ้าตอนแรกคุณไม่รู้ว่าเข้ายังไง ก็จะโง่ <laughs> ไม่ได้ด่านะ เนี่ย วิธีเข้าก็คือตรงนี้ไง กด interact แต่ก่อนหน้านั้นคุณจะต้องมี sus blade ก่อน แล้วต้องถือด้วยนะ ถ้าคุณไม่ถือก็เข้าไปไม่ได้ นี่ เนี่ยเรามี sus blade แล้ว อ่ะดู พอเรากดปุ๊บ ไปซื้อ sus blade กาก แล้วเขาก็จะบอกอีกทีว่า คุณนี่มาก แล้วก็จะตีตีตีบอส ไม่รู้นะว่าตียังไงให้มัน ไม่ใช่สิ ไม่รู้ว่ามันได้อะไรอ่ะ จริงๆ ต่อไปจะเป็น ไม่อยากจะบอกตัว VSSN เลยอ่ะ งั้นบอกเป็นคำใบ้นะ คำใบ้คือ หลังคา นั่นแหละ คือ VSSN อยู่ที่ไหน ต่อไปจะเป็นตัว Among Us นะ อันนี้ไม่กึ่งบอสหรอก อันนี้เรียกว่า Easter egg มากกว่า เพราะว่าตัวนี้มันจะพาไปสู้กับ cheater และ cheater ก็อยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นน่ะ คือ Among Us กับ cheater มันเป็นตัวเดียวกัน ตัวนี้เป็น Sand phase 2อ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามัน work หรือไม่ work นะ เพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้ ต่อไปจะเป็น Time Paradox ก็คือนี่กดปุ่มตรงนี้ ปุ๊บ เอากดดิ เอ๊ะ หรือปุ่มไม่ work แล้วนะ ใช่ปะ ปุ่มน่าจะไม่ work แล้วแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณฆ่า Time Paradox ได้คุณจะได้นาฬิกาอันนี้นะ ไหนดูสิ เนี่ย Time Paradox ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ โอ้ย lag โอ้กลับมาละ โอเค แล้วก็ในที่ทำ Paradox มันมีให้ซื้อของด้วย ราคามันแพงนะ แต่ว่าก็ซื้อมาแล้วอะก็คือ Time Sword damage จะประมาณนี้แหละ มีคนถามว่าจะได้อันนี้มายังไง แล้วถ้าเกิดใครได้รู้แล้วว่าไปฆ่า เอ้ยไปหาจากไหนก็นี่ตัวโมบัส วิธี survive ก็ยากอยู่นะ หนึ่งก็คือจะต้องมี God Soul หรือไม่ก็สักอย่างนั่นแหละ จะได้ revive แบบ infinite แล้วพอ revive แบบ infinite มันจะเป็นเวลา survive แบบเร็วอะเวลา แล้วก็จะชนะแล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้เรียกว่า damage เยอะสุดในเกมอะนะ Destruction ก็คือเป็นดาบที่ว่า ลองเยอะสุดในเกม อันนี้เราไม่รู้อันนี้น่าจะกากสุดละ หรือไม่ก็ไม่อะ ต่อไปจะเป็น โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ไม่เชิงว่ามันลับหรอกนะ แต่มันก็แค่ตียากอะแต่ถ้าเกิดมีซัสเบดอ๋อใช่ใช่ใช่ ถ้าคุณมีเพื่อนที่ฆ่า God Dummy ได้แล้วอะคุณต้องให้เพื่อนอะมาเอาซัสเบดไปฆ่าไป God Dummy แล้วก็ช่วยเอาเงินมา คือมันจะได้เงินครึ่งหนึ่ง แล้วตัวนี้มันไม่ drop อาวุธเนี่ย แต่ drop God Soul ก็ไปหา God Soul 1%มาด้วยจะได้ไปฆ่าโมบัสได้ด้วย ตัวต่อไปไม่ใช่ phase นะ ไม่ใช่ phase โอ้ยไม่ใช่ phase นะ นั่นคือตัวนี้ นี่เห็นไหม ตามจริงจะสู้ไว้ทำไมไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้เลยเลย ก็ให้รู้ว่ามันมีอยู่แล้วกัน ตัวต่อไปเว้ย ตัวต่อไปจะเป็นมิกซ์ ตัวนี้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ แต่ไม่รู้นะว่าอะไรคือโล ไม่เคยได้เหมือนกันมัน 50%แต่ตีประมาณ10กว่าครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยได้เลย ต่อไป อันนี้จะเป็นสิ่งที่ยากหน่อย เพราะว่าต้องมี1 to reset กับอีก 40 reset ใช่ แต่ที่ลีโอมีหัวฟอปป้าเนี่ย เพราะว่าเราอะไปเปิดประตูให้เนี่ย เขาก็เข้าไปได้นะ แล้วก็ warp พอลีโอฆ่ามาได้แค่หนึ่งครั้งอะเราสามารถ warp เข้าไปด้านในได้ด้วยอ๋อใช่ ถ้าจะฆ่าไอ้ฟอปป้าแนะนำให้ใช้ Post Mobus นะ จะฆ่าฟอปป้าแบบ instantly เลยตายภายในทันที แล้วก็ไม่รู้นะว่าวิญญาณฟอปป้ามี revive กี่ revive แต่ถ้า infinite ก็ดีนะ จริงๆ เนี่ย ฟอปป้าโซมีกี่ดีไฟไม่รู้ แต่ว่ามัน description เขียนว่าฟอปป้า never die ก็ นี่ก็คือหูฟอปป้า แล้วหูฟอปป้าก็มีเลือดประมาณเนี้ย เห็นด้านบนปะ ใช่ใช่ มันฮิวเลือดประมาณนั้นแหละ เยอะมากเลย จริงๆ โอ้ย ติด เอ๊ะ โอ้โอ้หลุดแล้ว โอเค ซัส ตัวนี้ก็ฆ่ายากหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่มีพวก อาวุธที่ว่าระดับ E บวกประมาณแหละ ต่อไปจะเป็น Secret นะ คือไม่อยากจะขึ้นไปหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะบอกว่าด้านบนมีอะไร มันมี2ชั้น ชั้นที่1ก็จะเป็นริบอาหารประมาณแหละ มันเป็น ไม่รู้สิ Legendary Hero หรือเปล่า ไม่รู้นะ ก็ แล้วก็มันน่าจะมี อ๋อใช่ ด้านบนน่ะ ชั้น2อ่ะ มันจะมีช็อปอยู่ เตรียมเงินไว้เลยนะ จะได้เอาไปซื้อไอ้ Lost ไอ้สักอย่างอะไอ้เดม Lost Sword พัชชี Sword ประมาณ Lost ประมาณนั้นแหละ damage เยอะนะ แต่ว่ามันก็ ไม่เยอะถ้าเกิดว่าคุณมีดาบที่มี E บวกอะ เดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะเพิ่งเริ่มต้นใหม่แล้วไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนอ่ะ แนะนำให้มาฆ่า Corn Dummy นะ เพราะว่า โอ๊ยแหลก อะไรไง การฆ่า Corn Dummy เราจะได้ Corn Soul Corn Soul นะ ไม่ใช่คอนโซล Corn Soul จะเป็นวิญญาณ ข้าวโพด เอาไว้สำหรับคนที่ว่าไม่มีวิญญาณใช้อะไรเงี้ย ฆ่า3ครั้ง ใช่ แล้วเนี่ย สามารถฮิวเลือดของคุณได้100ภายใน1วิ อันนี้ดีมากเลยสำหรับคนเล่นใหม่นะ แต่ถ้าสำหรับเราก็ เลือดเรามากกว่า100เป็น E บวก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการอะ นี่อะไรอะ Low easy โอเค เดี๋ยวเราอาจจะได้เข้าเซิร์ฟใหม่กัน เราไม่หลุด เพราะว่าทุกคนตอบไม่นะ ต่อไป จะเป็น Secret ไม่ใช่ Secret ไอ้ God 1% ตัวนี้ ตกอีกแล้ว โอ้โห บางครั้งมันจะบั๊กทะลุ แต่บางครั้งมันจะไม่อะ อย่างเช่นแบบ ตอนแรกๆที่คุณแบบตกลงมาจาก dropper แล้วดันลงพื้นอะ หรือไม่บางครั้งอยู่ดีคุณก็ทะลุอะ แป๊บนึงนะ อืดลงไหม ไม่ <laughs> ต้องใช้เวลาอีกนานนะเนี่ย เออคือว่ามันใช้เวลานานหน่อยนะที่จะมาถึงนี่ ใช่เราลงมาตรงนี้เพราะอะไร เพราะตรงนู้น ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ตรงนั้น รู้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดแอดมินเข้ามาในเกมอะ shop มันจะมี shop อีกทีอะด้านหลังไอ้ก้อนสีขาวๆด้านหลังนั่นอะ ถ้าเกิดมีแบบคนผู้สร้างอะเข้ามาในเกมจะ ผู้สร้างจะไปยืนรอตรงนั้น แล้วทุกคนจะสามารถไปซื้อของตรงนั้นได้นะ ส่วนด้านล่างนี้ก็ ก็ ประมาณนั้นแหละ ก็ไม่รู้นะว่านี่หมดหรือยัง เพราะฉะนั้นก็ รอคลิปหน้านะ บาย